คำว่าปรมัตถธรรมที่แปลว่าเป็นธรรมที่เป็นประธานนั้นเพราะเหตุใด จงอธิบาย คำว่าปรมัตถธรรมที่แปลว่าเป็นธรรมที่เป็นประธานนั้น เพราะอธิบายว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้และโลกไหนๆมีหลายประเภทหลายพวกด้วยกัน จนนับประมาณมิได้ แต่ถ้าจะจับเอาตัวสภาวะขึ้นมายืนยันกันแล้ว สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นก็มีแต่ปรมัตถะคือสภาพของจิตเจตสิกรูปเท่านั้น นอกจากจิตเจตสิกรูปแล้วไม่มีสภาวะอะไรอื่นอีกเลย และในบรรดาสิ่งที่ไม่มีชีวิตทั้งหลาย เช่น ดินน้ำ ลม ไฟ ภูเขา ต้นไม้ วัตถุสิ่งของต่างๆแล้ว เป็นต้น เหล่านี้ก็มากมายนับไม่ถ้วนเช่นเดียวกัน แต่เมื่อจับเอาตัวสภาวะที่ปรากฏมายืนยันก็แล้ว ก็มีแต่สภาพปรมัตถธรรม คือรูปเท่านั้น นอกจากรูปปรมัตถ์แล้วก็ไม่มีอะไรอื่นเลย ฉะนั้นปรมัตถธรรมเหล่านี้จึงได้ชื่อว่าเป็นธรรมที่เป็นประธาน คือเป็นสิ่งที่เป็นฐานปรากฏแห่งสัตว์และวัตถุสิ่งของทั้งหลาย ทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต ดังมีวจนัตถะแสดงว่า ปรโมปทาโน อัตโถ ปรมัตโถ แปลความว่า เนื้อความที่เป็นประธานชื่อว่าปรมัตถะ